สวัสดีครับผมพี่หนวดมะนาวหวานครับ
ผมเชียร์แบงค์กระทาบานครับ
วันนี้มาทำอะไรเนี่ย
มาค่ะ
อ่าวันนี้มีมีปลาหมึกมาจากจังหวัดตราดไปสวนมาครับ พอดี ยายเขา เอาปลาหมึกมาให้ นี่ปลาหมึกผมจะเอามาย่างวันนี้ ก็ เอามาใส่ซีอิ๊วซีอิ๊วขาวนะ จะ <coughs> ได้มีรสชาติเพิ่มความเพิ่มให้มันมีรสชาติขึ้นมาหน่อย เวลาย่างมันจะได้ กินสดๆก็เลยยังได้ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ยังได้ อันนี้อย่าให้เป็นหน้าที่พี่บอสย่าง ส่วนประกอบวันนี้ที่เด็ดสุดสำคัญเนี่ยน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ด อุปกรณ์ส่วนประกอบก็มีรากผักชีนะครับมะนาว เอ่อกระเทียม พริกขี้หนูสวนอันนี้พริกขี้หนูเด็ดจากสวนจริงๆน้ำ เอ่อกระเทียมดอง ตาลปี๊บตาลมะพร้าวเพชรบุรี เกลือ น้ำปลาดีน้ำตาลทรายอ้าวเชฟมาเชฟแบงค์ อันนี้เดี๋ยวให้พี่บอสย่างก่อน ไปดูพี่บอสย่างก่อน เอาพี่บอส พี่บอสวางเองนะ
ลองให้ก่อน
ย่างไปเลยวางไปเลยกี่ตัวเนี่ยห้าตัว มึงกินหมดเดี๋ยวห้าตัวเนี่ย หมึกจากอันดามันเอ้ยหมึกจากอะไรนะ
เอา
อ่าวไทยเออ ทำไมสองตัวนี้ไม่ได้ทำเนี่ย หมึกนี่เอา ไอ้อะไรนะลูกตามันออกก่อนนะครับ แล้วก็มันจะมีเส้นกลางของมัน
ทำไมต้องเอาลูกกระตาออกด้วย
เนาะไม่งั้นมันก็ขมไปลูกตามันดำ
ลูกกระตากินได้ไหม
มันจะมีหมึกกลาง กินไม่ได้มันดำลูก อ่ะพี่บอสหน้าที่พี่บอสย่าง เร็วพี่บอสเร็ว เดี๋ยวมันหยดเลอะเลย ไม่แรงหรอกลูก พี่บอสจุดถ่านวันนี้เราใช้เตาถ่านย่าง
เอ้า
พี่บอสย่างค่อยกลับลูก เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไหม้เกินนะ จุดไฟควันขโมงเลยเมื่อกี้อ้าวพี่แบงค์มาเชฟแบงค์มา เดี๋ยว เอ้
โอ้
ย ปะโถ นี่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 
เสร็จแล้ว
จานกันเลอะ
เอาไปล้างไหม
เปิดดิเปิดดิเปิดดิเปิดก่อน
ใส่แช่ก่อนสิ แช่สองด้านดิพ่อ
อ่ะ เอามาสุดๆเอามาให้สุดๆเออมันจะได้ไม่ไม่ไม่เคลื่อน มันจะบีบแน่น โอเคย่างไป
โอเค
ฮะ โอเค อ่ะมามาตรงนี้มาน้ำจิ้มก่อน จิ้มเรามีนะครับอุปกรณ์ที่บอกไปแล้ว อันนี้เราจะมาใส่เลยกระเทียม
หมดเลยเหรอ
อ้าวเชฟตำโอ้โหเชฟ จะดีจะสบายเกินไปไหมเนี่ย นั่งตำเลยเหรอ ป้องดีเท รากผักชีก็หั่นให้มันสั้นๆหน่อยนะครับจะตำง่ายๆ เอามือป้องเลยสิลูก เอาแป๊บแป๊บ อ่ะ รากผักชีใส่ไปแล้วกระเทียมใส่ไปแล้ว เดี๋ยวใส่พริกตาม ระหว่างนี้ปลาหมึก เริ่มจะแห้ง ทำไปดีมือไหนตำอ่ะ ผ่ามะนาวให้ก่อนเลย มะนาวเนี่ย
ใช้สี่ลูกเลยเหรอ
<coughs> มะนาวอ่ะเวลาจะใช้อ่ะ แค่ดีเลยครับคลึงก่อนน้ำจะได้ออกเยอะๆบีบบีบบีบนวด
ใช้สี่ลูกเลยเหรอ
จะพอหรือเปล่าสี่ลูก น้ำจิ้มปลาหมึกซีฟู้ดเนี่ย มันต้องเปรี้ยวหวานนำ ละเอียดยัง ละเอียดยัง
เนี่ย
ตำอีกแรงๆเลย ตำให้โต๊ะสะเทือนเอองั้นนะ ให้ได้ยินไปถึงนู่นน่ะ สองตุ้งน้ำนู่น ลองสามลูกก่อน
พ่อได้ยัง
ยังตำอีกทำให้ละเอียดแหลกๆกระเทียมยังเป็นกลีบอยู่เลย ใครมีเครื่องปั่นใช้เครื่องปั่นก็ได้นะครับ มันจะได้ละเอียดไวๆ
เราก็มีไม่ใช่เหรอ
แต่พ่อชอบตำมากกว่ามันหอม ปลาหมึกไปกันบ้างปลาหมึกปลาหมึกดูปลาหมึกหน่อยปลาหมึก
หอมมากเลย
เดี๋ยวไปปิดเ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 ปิด แห้งยังเริ่มแห้งแล้ว คนย่างหนีไปไหนมาถ่ายมายืนใกล้ๆคนย่างอ่ะ ออกกล้องบ้างสิ
ย่างเลย บีบย่าง
จะตำไหม พริกนะ
อือหือ
อ่ะ
ไม่ไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวพ่อใส่ส่วนผสม
เตรียมตัว โลกปลาหมึก
พริกขี้หนูในสวนจริงๆนะครับวันนี้ผม ไปเก็บมาจากสวนทุเรียน มันขึ้นเองตามธรรมชาติ ตามจนโต๊ะสะเทือน อ่ะละเอียดแล้ว
ใส่มะนาว
ใส่มะนาวไปเลย อยู่ให้หมดน้ำเลยนะมะนาวตอนนี้เริ่มแพงแล้ว เข้านาแล้งทีไรมะนาวแพงที
ไม่
มะนาวจะแพงตอนหน้าแล้ง พอหน้าฝนมะนาวมันจะออกเองตามธรรมชาติ
อะไร ไม่มีน้ำเหรอ
ไม่มีน้ำรดชาวสวนไม่มีน้ำรด
อ๋อแม่
ตำปี๊บใส่หน่อย ตาลมะพร้าวครับตาลมะพร้าว ตาลมะพร้าวของเมืองเพชร รบ อร่อยด้วย
ล้างมือ
บอสได้ยัง เกลือนะครับ ค่อยๆใส่นะ ชิมมาก่อน เกลือเอาแค่ ครึ่งช้อนชาก่อน น้ำกระเทียมดอง ประมาณช้อนโต๊ะ ตาลทราย
น้ำเปล่าใช่ไหมอะ
ใช่ ตาลทรายช้อนโต๊ะหนึ่ง น้ำปลา น้ำปลาดี
นี่
อ่ะเราใส่เกลือไปแล้วยังไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวใช้ในการชิมมาก่อน
เห็นกลิ่นแล้วอ่ะ
ฮะ
ได้กลิ่นแล้วอ่ะ
ฮิ
คลุกดิคลุกไป
ใช้ช้อนนะ
ต้องใช้ช้อนช่วยใช้ช้อนประคอง
ได้กลิ่นซีฟู้ดแล้ว
ขาดอะไรบ้าง ได้ยังพี่บอส กลับได้บ้างอ่ะ
ห้า
อีกห้านาทีเจ้า สิบนาทีเจ้า
ห้าสิบ
ห้าสิบใช่
ใช่
เออเวอร์ เดี๋ยวที่ไปล้างน้ำให้หน่อยครับ
เอาอะไร
ล้างน้ำให้หน่อย นี่ล้างนี่ก็ได้เนี่ย น้ำฉีดๆได้ไหมชิมดู
แตก
เปรี้ยว เอาปี๊บหน่อย เอาปี๊บจะทำให้ รสชาตินัวขึ้น กลมกล่อม
ขอทำเอง
ชิมดิ ไป หนึ่งช้อนโต๊ะ เติมน้ำปลาเพิ่มไปหน่อย หนึ่งช้อนโต๊ะ
น้ำปลา
ว่ากลับหน่อยดิ กลับไปยัง ให้กล้องดูหน่อย ให้กล้องดูหน่อย ถืออย่างเมื่อกี้เนี่ย แก ได้แล้วมั้งพี่บอส ทำไมอ่ะ ไหนชิม เฮ้ยเยอะเกิน
กินพริกด้วย
อืมได้แล้ว
นี่
เค็มนิดหน่อย อ่ะเทใส่ถ้วย พี่บอสมากลับเร็วได้แล้วมั้งลูก เอามาชิมตัวก่อน หยิบให้ตัว ได้สิถอดออกแล้วก็หยิบเนี่ย โอ้ได้แล้ว นี่นะครับ แห้งครับ แห้งมากก็ไม่ดีอะไม่อร่อย
แห้งมากมันจะ
แข็ง สู้ให้ร้อน
โอ้
พี่ว่าจะเอาแห้งไหมเนี่ย
อืม
เอาแห้งก็ไป นั่นเราเอง พอแล้วนะเนี่ย
หั่นให้หน่อย
เอาไปก่อน โอ้ยแห้งแล้วพี่วอส
โอ้
พ่อหันหันลงนี้ให้หน่อย หันลงนี้ให้หน่อย
โอ้ยร้อนเดี๋ยวสิ หอม หอม เอาละพ่อชิมนวดนี่แหละ
อืม
อืม ชิมซีฟู้ดได้แล้ว
ยังไม่หมด หมดแล้ว จิ้มเลย
เอาละครับ นี่ตรงหนวด
พ่อราดเลยดิ
ตรงหนวดมัน เอาพี่บอส
จิ้มเลย
พี่บอสชิมให้ผู้ชมดูหน่อย ครับ หนวดเน้นๆ เต็มๆคำ เอาเครื่องมัน ดูดิพริกกระเทียม รากผักชี เด็ดเด็ด ถือว่าเด็ด นี่ตรงนี้ ตรงตูดมัน ได้ใส่น้ำจิ้มได้ด้วย
ใส่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเน้นๆ อืม โอเคครับ วันนี้ ปลาหมึกย่าง น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมช่องพี่หนวดมะนาว ช่อง
ใช้แรงรัฐบาล
ติดตามช่องเชฟแบงค์รัฐบาลด้วยนะครับ อย่าลืมกด
ไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ทั้งสองช่องเลยนะครับช่องพี่หนวดมะนาวช่องช่องเชฟแบงค์รัฐบาล วันนี้ลากันด้วย ปลาหมึกปิ้งปลาหมึกย่าง น้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บอย่าบอกใคร อืมบ๊ายบายสวัสดีครับ